สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกหงทุกบอนเด้อ อ่า มาพบพ้อกับน้องพรใน บรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้องย่างออกมา ย่างออกมาหน้าพี่น้อง เขามานอนอยู่บ้านมาเนาะออกมาหน้ามาดำนา ใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนั้น ตอนย่างออกมาแต่บ้านบ่ได้ถ่ายเนาะมาฮอดใกล้สิฮอดนาจั่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สาเหตุญ้อนหยังพี่น้อง แบตโทรศัพท์เก็บแบตบ่อยู่ แบตโทรศัพท์เสื่อม แต่ว่า ถ้ามันสากบ่เข้าอีหลีก็บ่รู้ว่าสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรือบ่เนาะ มันเป็นแบบสากบ่อยากเข้าแล้ว สากเบิดคืนก็บ่ได้ สากเบิดคืนก็ได้ตั้งแต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตื่นขึ้นมาคิดว่าเพิ่นสิเต็มแล้วบ่เต็ม เดี๋ยวดับเดี๋ยวได้อยู่พี่น้องเอ้ยแบตโทรศัพท์ก็ได้ มันสากแบตบ่เข้ามันเก็บแบตบ่อยู่แบตมันเสื่อมแล้ว ที่ว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่สะดวกนะ คือว่าแบตเรามันบ่มีเนาะสิถ่ายเป็นบางช่วง ได้มื้อละคลิปก็ยังดีพี่น้องเอ้ย ลอดหัวก่อน โอ๊ย ลอดหัว ลอดหัวสิเข้าหัวนาเจ้าของพี่น้อง นี่ก็ฮอดนาแล้ว อันนี้สิเป็นเดินที่ว่าบ่ทันชาวเป็นเป็นไร่นาพี่น้อง เป็นต้น เดินที่ว่าไว้เก็บต้นต้นไม้ไว้ ต้นไม้ไว้ใช้ เนื่องจากว่า เอ้าผู้ใดมาปลูกกัน เครือบักอึอยู่ในนี้นี่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องบ่สะดวกกะบ่ได้ทุกขั้นทุกตอนกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์ เก็บแบตบ่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็จักหน่อยก็เบิดอีกแล้วนี่ ก็อยากถ่ายเอาอัน ช่วงดำนาก็บ่ได้ถ่ายบ่มีแบต ถ่ายตอนกินข้าวก็บ่ได้ถ่ายแบตบ่มี เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำเนาะ เบิ่งห้องน้ำเพราะว่าพัดตั้งแต่มายังบ่ได้ ยังบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเห็นอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็สิเป็นด้านหลังเนาะพี่น้อง ด้านหลังของห้องน้ำ แต่สิไกลกับเพื่อนแน่ บัดปุก ย่อเพื่อนปูเพื่อนกะสิย่อไกลห้องน้ำแน่พอ นี่ก็เป็นด้านหน้า เป็นหินทรายที่เหลือ หินเหลือ เป็นบล็อกที่เหลือตัวนี้ ต่อด้วยอันรีวิวอันสวนมะเขียบให้เบิ่งเนาะพี่น้อง สวนน้อยนาให้เบิ่ง นี่ หมากดกดกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันยังบ่แก่ยังบ่ตีตาเลย ยังบ่ทันแก่ สวนมะเขียบมะเขียบหนังเด้อน้อยนา สวนน้อยนา หลายต้นอยู่พี่น้องโห มื้อนี้มีโอกาสเนาะ ได้มารีวิวสวน น้อยนาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ดกหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทุกปีเราก็บ่ได้ซื้อน้อยนากินเนาะ มีแต่อยู่ในสวนเจ้าของ แต่บ่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยบ่พอฮอดลูกฮอดหลานกิน ลูกหลานหลาย ลูกข้อยยังคักกินมื้อหนึ่งเป็นกิโลพู้น เครือหมากบวบ อืมแต่ก่อนมันสิหมากใหญ่ใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ มันหลายปีแล้วมันเป็นหลายงวดแล้ว มันก็เลยหมากบ่ใหญ่ หมากน้อยๆ ตัวนี้ต้นนี้เป็นไม้ก็สิหมากใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยมันเป็นเป็นต้นไม้ฮะก็เป็นปีแรก แต่สวนข้าวโพด สวนแตง แตงฮะก็เป็นหน่วยหนึ่งพี่น้อง ฮะก็เป็นหน่วยหนึ่ง สวนแตงสวนผักอีตู่ข้าวโพด นี่ก็สิเป็นหมากถั่วดินเนาะหรือว่าอัน อันนั้น ถั่วลิสงเนาะพี่น้อง อันที่ปลูกใส่นี่มันสิเป็นอันนั้นเด้อพี่น้อง ตารางเถียงตารางเรือนเก่า ที่ว่าพี่น้องหลายคนอาจสิเคยเห็นแล้วเนาะเรือนเรือนหลังเก่าเพิ่นได้ม้างลงแล้วเด้อ ม้างหลังเก่าแล้วก็ปลูกขึ้นใหม่ แต่ไม้อันเก่าพี่น้อง แต่เสาเราก็ยังอยู่คือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เฮ็ดแนวใดเพราะบ่มีเงิน หาเงินก็บ่ได้ นี่ก็เป็นสวนที่ว่ามีก๊อกน้ำ น้ำโยกเด้อพี่น้อง ยังใช้น้ำโยกอยู่ ให้พี่น้องเบิ่งต้นมะเขียบต้นนี้พี่น้อง ดกดก มันเป็นหลายปีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่จ้าจ้ายังบ่ได้เกิดพู้นใดนี่ น้อยนานี่แต่แต่อันหลาน้อยยังบ่ได้เกิด ตัวนี้ก็เป็นมะเขียบหนังมะเขียบหนัง ต้นมะเขียบหนัง อันนี้มะเขียบพายพี่น้อง มะเขียบพายแต่ว่านวลหลายในหน่อย แต่มันหักเป็นมะเขียบพาย มะเขียบหนังนี่ในหลาย แต่ว่าแกะเปลือกง่าย แล้วก็ นี่เราก็พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งสวนเนาะ มาเบิ่งสวนแล้วก็มาเบิ่งอัน บ้านที่ย่อขึ้นใหม่ นี่ก็สิเป็นต้น ต้นอ่ามะม่วงเขียวเสวยพี่น้อง มะม่วงเขียวเสวย เป็นมีต้นเดียวพี่น้องเราก็เป็นให้กินสองปี หมากใหญ่ใหญ่มันเป็นปีแรกนะ ในน้อยๆเนื้อหลาย กินก็แซ่บพี่น้อง อันนี้สิเป็น มะม่วงโต้นเด้อพี่น้อง ต้นมะม่วงโต้นเป็นให้กินสามปีแล้ว ปลูกนำหลังอันเขียวเสวยแต่เป็นก่อน สามปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าไทยเพิ่นสิเอิ้นมะม่วงหยังบ่บุ บ่รู้ แต่ว่าลาวเพิ่นเอิ้นมะม่วงโต้น เด้พี่น้อง นี่แหละ เฮือนหลังเก่าม้างขึ้นมาเฮ็ดใหม่ เพราะว่าปลวกกินหลายหลังเก่านะ นี่ก็ได้เป็นบางส่วน ตัวใดมันกินเบิดก็ถิ่ม นี่ก็เอาไม้ลงไปแช่ เอาไม้ลงไปแช่แล้วก็เอาขึ้นมาเฮ็ดใหม่พี่น้อง ข้าวของก็สิหลายแหน่เพราะว่ามันเป็นยามเวียกยามงาน บ่มีหม้องตากเครื่องยามฝน ก็ต้องตากอยู่เทิงเรือนเนาะ เป็นบ้านหลังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ โดยสบายดีนะลูก
สบายดีป่าลุง
เออ อันจะเป็นด้านทางข้าง ทางข้างแบบนอกทางเนาะพี่น้อง มันก็อยู่แปะทางอยู่เด้ อันนี้สิเป็นบริเวณเดินบ้าน เดินบ้าน อันนี้ก็สิเป็นต้นมะม่วง มะม่วง อันเขาเอิ้นมะม่วงอิหยังบุ ทางลาวเอิ้นมะม่วงซาวเซนพี่น้อง ม่วงหน่วยยาวๆหั้นนะพี่น้อง หน่วยยาวๆอ่า เนื้อหวานๆนั่นน่ะ ปลูกหลายปีเลยล่ะ แต่หลาน้อยยังบ่ได้ แต่ข้อยอายุสิบสี่ปีพู้นปลูกหั้น เราก็เป็นหมากปีเดียวนี่ เหมาะกับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันไกลหมู่ แต่ว่าก็บ่มีเงินซื้อมาเลี้ยง มีก็บ่หลาย มีก็ละน้อย รีวิวบ้านใหม่ แล้วก็มารีวิวลูกสาวให้เบิ่ง ขี้ตมโอบพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็เลยบ่ขี่เมือ เพราะว่ามันในห้องน่ะมันมีน้ำหลายมันขี่ไปบ่ได้ กินเราก็กินน้ำฝนพี่น้อง <laughs> บ่มีเงินซื้อกินดอก กินน้ำฝนเอา นี่ก็สิเป็นบันไดทางขึ้นทาง ทางด้านเรือนครัวเนาะ
เอามีดไปปาด
เอาปีดไปปาดหางก้า
อู้เล่นเอามีดไปปาดทางก้า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยส่วนที่มันยังเหลือกระปิดกระปอยไม้ก็ได้ปวกกิน ส่วนใดที่มันยังยังดีก็ตัดออกแล้วก็เอามาต่อกัน สิเฮ็ดหลังใหม่ก็บ่มี บ่มีเงิน บ่มีเงินเฮ็ดหลังใหม่ก็จำเป็นต้องม้างหลังเก่ามาปลูก อยู่นี่พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่พอกันนอนเพราะมันหลายคน ข้อยก็จนมานอนอยู่บ้านนำเอื้อย กับต่างเมือสากแบตแหน่อยู่นี่ก็บ่มีบ่อนสากแบตบ่มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยอยู่นานี่ เลยเมือนอนอยู่พู้นสากแบตแต่ก็เบิดคืนก็บ่เต็ม เบิดคืนได้แต่ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตื่นขึ้นมายังบ่เต็มอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปฮอดไสเนาะ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แวบๆเข้าเบิดไวแต่สากนานเข้า นี่ก็สิเป็นคอกไก่พี่น้อง ไก่ พาพี่น้องมาเบิ่งกอหน่อไม้ เราก็ปลูกได้สองกอพี่น้องเอ้ยกอหน่อไม้ก็ได้ กอหน่อไม้บงกับหน่อไม้ ไผ่ป่า มันบ่มีเงินเฮ็ดรั้วปลูกก็บ่ไหวงัวควาย นี่ก็ อ้อมไว้จ้อๆเอา บ่มีเงินซื้อ หลักซื้อตอบ่มีเงิน ซื้อหนามหมากจับ ปลูกได้สองกอกอที่สอง กอที่สอง ปลูกได้สามสี่ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเอามาปลูกแรกๆยังเบี้ยน้อยๆ ลำส่ำนิ้วมือนี่แหละ ลำเดียว นี่ก็สามปีสี่ปีแล้วก็กอใหญ่ขึ้น พอได้แกงอยู่ยามจุจนมาก็หักปวดไปแกง ก็สิเป็นต้นมะม่วงซ้อเรา ต้นมะขาม สามสี่ต้นห้าต้นหกต้น ขามหวานตัวนี้สิเป็นมะขามหวานพี่น้อง นี่มะขามมาแต่ไทยเนาะมะขามหวาน อันนั้นก็จะเป็นเรือนที่เพิ่นซื้อดินนำเนาะซื้อดินนำพ่อแล้วเพิ่นก็ ม้างเรือนมาปลูก กับเล้าเพิ่น แล้วก็อ้อมรั้วไว้ ซาวคูณซาวพี่น้อง ซาวเมตรคูณซาวเมตร สามหมื่น พอขายถูกโพด เขาเจ้าสิขาย
โอ้ยแม่ก็ย่างเลาะย่างเลาะ
สบายดีพี่น้องนี่ไว้ไว้ เล้า จ้าจ้าสบายดีเลยเล้าเด้
สบายดีป่ะลุง
เออโอ้ยเก่งหลาย จบหลายลูกข่อย หลานสาวพี่น้องลูกของเอื้อยลูกสาวหลาเพิ่น ก็เฮาสิใส่อันนี้เอาเนาะพี่น้องเปิดยามกลางคืนน่ะโซลาร์เซลล์
นี่ไง
เอ้า ไปดีป่าลุงนี่
ให้ ให้สบายดีป่ะลุงเนี่ยจ้ะ สบาย ลุงบอก
น้ำก็ตักขึ้นมาใส่สิเอาพี่น้อง
เออสบายดีป่ะ
กำลังสิต้มกบป่นปั้นข้าวเช้าลงไปดำนาพี่น้อง นี่ก็เฮาก็สิได้แต่คลิปเดียวนี่เฮาก็สิเอาโทรศัพท์ไปสากเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแบตมันเบิดไว และส่งคลิปก็ต้องเอาคลิปลงก็ต้องจนเมื่อบ้านพู้น มันเอาลงบ่ได้อยู่นานี่บ่มีสัญญาณ
เออเนี่ย
คันเมื่อบ้านแล้วมันใกล้กับไฟฟ้าแล้วบ่ มัน มันมีสัญญาณพี่น้องมันมันไปไว ถ้าว่าส่งอยู่นานี่เบิดมื้อก็บ่ไป กินเงินไปซื่อๆ
มาโอเคนะ
พู้หลานเขยกำลังไถนากำลังนั่น เมื่อวานนี้ลกกะเบิดมื้อ มื้อนี้ก็สิดำเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
ป่าลุง
สบายดีไหม
เอาไปหมัดผมก่อน
อืม หาก็ตื่นนอนพี่น้อง <laughs> มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้แหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ บ๊ายบาย